นะ
แต่เมื่อกี้ยังก็ไปทำให้คน
แต่อย่างอื่นเนี่ยก็ทำไม่เป็นได้แค่ ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ยาสัพพทุกขวินาศายะ ปริตังโพธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพปฏิสุขยาสัพพภยวินาศายะปริตังโพธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพโลกสุขิยาสัพพโลกวินาศายะปริตังโพธมังคลัง
แล้วไปเท่าไหร่อ่ะ
โอ้เมื่อคืนตาหย้อยเปรี้ยวหน้าดูเลย
อะไรพระมันไม่ลงสวดหมดนะ
นะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มา สูปยันยันคา อ๋อ อ๋อถวายทายธรรมด้วยใช่ไหม เอาได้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 รวมต่อขั้นตอนใช่ ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วครับ ก็รวมเก้าท่านนะครับ ก็มีคุณ คุณกันดาดารารัตนโรจน์คุณสุธิดาดารารัตนโรจน์ คุณสิรินันท์ดารารัตนโรจน์คุณลบสุคน อิทธาพิรุต คุณลลนาเตรียมชาญชูชัยคุณลังทิพย์จำปานคร กำนันคุณทองสิทธิรัตน์ อันดับต่อไปผ้าขนหนูขอเรียนเชิญคุณสมนึกจากจังหวัดสมุทรปราการ คุณแม่สมบูรณ์พิษภาค คุณพรทิพย์ช่วยทอง คุณธีรชัย ธรรมธีรเดช กำนันทรงพลสิทธิรัตน์ คุณพรทิพย์ คุณพรทิพย์ ลิมปภาลิมปดานะครับคุณรัตติมาสราวุฒิกร คุณรัตติมาอิสราวุฒิพร คุณอ้วนดีไซน์ผ้าม่านไทย จาวรากรวาลีนินเชิญครับ เชิญประเคนผ้าขนหนูครับ เปิดป้าย ครับลำดับต่อไปเปิดป้าย นะครับขอเรียนเชิญผู้อำนวยการ พระพุทธศาสนานะครับผู้อำนวยการจันทิราเคหนาถ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดป้ายครับ เชิญครับ มาถ่ายรูปบ้างเป็นพลังบวกพลังบุญ ที่เราจะได้ เราเริ่มก่อสร้างมาตั้งนานแล้วหลายปีมาแล้ว วันนี้เรามีความสำเร็จเราก็มีความดีใจเป็นพลังบวกพลังบุญของเรา นะครับ เดี๋ยวจะมีการหว่านพานด้วยนะครับแม่ชีกนิษฐาจะหว่านพานด้วยนะครับทุกท่านได้อานิสงส์ได้เป็นพลังบวกทุกท่านนะครับ อยู่ในที่การนี้นะครับท่าน แข้งขาไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไรครับเหมือนผมก็ขาไม่ดีเหมือนกัน ก็ <laughs> ขาไม่ค่อยดีเหมือนกัน อายุผมเจ็ดสิบเจ็ดแล้วใจเสียแล้ว เห็นเมนแล้วเห็นป่องเมนแล้ว จ้ะ จ้ะ นับยัง ผมจะเริ่มนับเลยนะ ห้า สี่สามสองหนึ่ง เปิดเลยครับ
ยันโต โพธิยาโม เล สกยา นันทิวัตโนเอ วังตะวังวิชโยโห
ก็ผมบอกแล้วมีผู้
ยาสุสย
ปรบมือเลยครับโอ้โห
เต อปลาจิต
แม่ชีคณิษฐาจัด
ปัลลังเก
จัดเต็มที่เต็มคาราเบลนะครับ
สี เต กตวิโภ
เอาเอาอย่างไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เต อภิเส สัพ
จัดเต็มที่ครับ
พุทธานังอากาปะโต ปะโม สติสุนาคาตังสุ กะลังสุภาปะตังสุโหติตังสุขโนสุมโอโตจะสุจิต พรหมจาริสุปทาทิตังกาย
สนุกดี เอา เอา วาง
กัมมัง
วาง
วาจากัมมังปทาทิ ปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาป
เอา เอา เอาวาง หมดยังครับเทตะกร้าเลยครับ
ทา นิจัตวานะระ
โยนตะกร้าหมดเลยครับ
ตาเต ป
เออ
ทาทิเน
อ่า โอ้โหเป็นไงสวยไหมครับปรบมือเลยครับ ยิ่งใหญ่ครับงานนี้ มีคือ ตรงไหนอะ ลำตอนไหนอะ ลำตอนไหน เอามีลำถวายชุดหนึ่ง มีลำถวายฉลองเปิดป้ายใหม่ชุดหนึ่ง
ครับ ครับคณะเจ้าภาพครับขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพเข้าด้านในครับเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ
เอาเตรียมตัวกดน้ำก่อน
ครับเจ้าภาพนะครับคุณกันดานะครับคณะของคุณกันดานะครับคุณดารารัตน์ขอเรียนเชิญนะครับเข้าด้านในนะครับ
คณะของคุณ
จะได้กรวดน้ำรับพรนะครับเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเตรียมตัวที่จะกรวดน้ำรับพรนะครับ
มาขึ้นมารับพรอีก ขึ้นมาใหม่ครับมารับพรอีก วันนี้ได้บุญเยอะ ขึ้นมารับพรอีกครับ ก็ขั้นตอนที่เราจะได้ก็คือการรับพรโดยการกรวดน้ำนี่แหละ โดยใช้คำย่ออิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยก็ว่าไป
ติสาลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมะเตภวัตวันตลาโย สุขีติกายุโกภวะสัพพิติ วิวาจันตุสัพพะ โควินาศตุมาเตภวัตวันตลาโย สุขีติ ยุโกภวะสัพพิติโย วิวาจันตุสัพพะ โควินาศตุมาเตภวัตวันตลาโย สุ ติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังมุต ปัจจายโน ตตาโรธรรมาวัฏันติ ยุวโน สุขัง พะลังอาคโต เวปัสสนานังอาคัง มังวิชาณตังอาเคโพเตปัสสนานัง ทิเนยเยอนุตตเล อาเคทัมเมปัสสนานังวิลา ปัสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเต อนุตตเล อาคาสมิงภานะตาตาตังอาคังปุญญังปวัตติอา อายุจวันโนจะยโสเกติสุขังพลังอากาศตา เมธาวี มาสมาอิโตเทวะ
ลาปาตาปาเจกา นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสาภาโสสัพเพพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสาภาโสสัพเพพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสาภาโส
สาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธุ อ่ะ นิมนต์พระคุณท่านฉันภัตตาหารเนี่ยครับ ด้านทางทางทิศตะวันตกของศาลาปิดวาจาแล้วนะครับ ระหว่างที่พระคุณท่านฉันภัตตาหารเจ้าของคุ้มประปา มาเช็คยอดเงินของท่านด้วยนะครับ ก็ค่อยๆไปนะผมไม่ต้องรีบแล้วกด เราเหนื่อยที่เราเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเพราะเราเก่ง เราเครียดแต่ไม่ใช่เลยครับเป็นเรื่องที่ทุกอย่างทำได้นะครับ ถ้าเราทำดีทุกอย่างทำได้หมดครับ เพราะว่าประเพณีทุกถิ่นทุกบ้านมันไม่เหมือนกันหรอก แต่จุดหมายปลายทางอย่างเดียวกันหมดครับ
เอาเชิญเลยครับท่านใดจะร่วมถ่ายรูปเชิญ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 ครับ
ครับ แจกของดีให้หลวงพ่อทูลไปแล้ว เอาแล้วใครบอกว่าให้ประกาศเต็มที่ อย่าเพิ่งแจกนะเดี๋ยวแจกวัตถุมงคลหลวงพ่อสมบูรณ์นะ หลวงพ่อสมบูรณ์ปิยธรรมโม เกจิดังของอำเภออำเภอหนองยะไกอายุร้อยกว่าปีกว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ ตำรวจกันแล้วครับได้ทุกคน แต่ก็ไม่แน่กันหมดนะ ถ้าหมดก็ไม่ได้เหมือนกัน เข้าแถวเลยครับ วัตถุมงคลของชำร่วยน้ำใจจากแม่ชีคณิษฐา ไม่ต้องแย่งกันหรอก มา ใครที่ยังไม่ได้ของชำร่วยไม่ได้รับแจกวัตถุมงคล หรือของชำร่วยจากแม่ชี นะครับเจ้าสำนัก สถานปฏิบัติธรรมเนกขัมมะบารมีวัดกำมะเชียรของเรา นะครับในวันนี้ฉลองงาน ศาลาปิดวาจาหรือศาลาแก้วแปดเหลี่ยม สำเร็จโดยลงสมบูรณ์แล้ว เหลือผ้าป่าบางส่วนที่กำลังเช็คยอดเงินอยู่ นะครับ เอาไม่มีเจ้าของนับได้ หกพันเลย หกพันห้าร้อยสี่สิบ นี่แม่ของแม่ของนะหกหกหก หกเก้า ห้าตังค์ แม่ของกับคุณสุปการ คุณพักดีเหมือนกันเลยครับไม่เป็น